พวกเราเด็กไทยหัวใจโขน เราภาคภูมิใจในโขนซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงของไทย จึงอาสาเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆไปรู้จักโขนกันครับ
กว่าจะออกมาเป็นการแสดงโขนหลังโรงโขนยังมีเรื่องน่าติดตามอีกมากมายครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าสื่อกันฟังค่ะ รายการซึ่งทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ผลงานของผู้รับทุนนะคะ โดยจะนำเสนอถึงแนวคิดในการผลิตสื่อที่สร้างสรรค์ของโครงการต่างๆ ที่ทางกองทุนได้ให้การสนับสนุน ซึ่งในวันนี้ค่ะมีเรื่องราวและแนวคิดดีๆของผู้รับทุน ที่เราอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า โลกทุกวันนี้ได้ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน เข้าสู่วัฒนธรรมดิจิทัล ยุค 5G ซึ่งมีอิทธิพลต่อวิถีการดำรงชีวิตของคนไทย เกือบจะทุกเรื่องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่ในขณะที่โลกกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนั้นนะคะ ความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่แม้ว่าจะเป็นสื่อรูปแบบเดิม ก็ควรจะต้องก้าวไปพร้อมๆกันค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของโครงการหลังโรงโขนไทย พาไปดูให้รู้ ที่ดำเนินการผลิตโดยบริษัท Double D Media Plus จำกัด ซึ่งทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ให้การสนับสนุน เป็นผลงานของผู้รับทุนประเภทเปิดรับทั่วไป หรือ Open Grant ประจำปี 2562 นะคะ มีคุณธนจพรคำจุมพล เป็นหัวหน้าโครงการค่ะ โขนเป็นนาฏกรรมชั้นสูงของไทยที่รวมศิลปะหลายแขนงเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนศิลป์อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย แต่ปัจจุบันคนไทย โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้ให้ความสำคัญกับศิลปะวัฒนธรรม ด้านการแสดงอันเป็นรากเหง้าที่แสดงออกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ลดน้อยลงไปนะคะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าปัจจุบันเป็นยุคดิจิทัล สื่อออนไลน์มีอิทธิพลต่อการปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเชื่อ ตลอดจนการดำรงชีวิตของคนในสังคมค่ะ ดังนั้นโครงการหลังโรงโขนไทยพาไปดูให้รู้ จึงได้ผสาน2ช่องทางการสื่อสาร จากการแสดงโขนในโรงละครตามรูปแบบเดิม มาเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ โดยเพิ่มเติมการบอกเล่าเนื้อหาความสำคัญของโขนไทยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพื่อให้คนรุ่นใหม่นะคะ โดยเฉพาะ Gen Z ที่อายุน้อยกว่า 18 ปี รวมไปถึง Gen Y ที่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 37 ปี สามารถเข้าถึงแก่นของการแสดงโขน ศิลปะวัฒนธรรม ศาสตร์และศิลป์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ชั้นสูง ซึ่งเป็นมรดกของชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยมีรูปแบบการเล่าเรื่องที่เข้าใจง่ายนะคะ ถ่ายทอดผ่านศิลปินแห่งชาติ รองศาสตราจารย์ ดร.สุภชัยจันทร์สุวรรณ ผู้มีองค์ความรู้ด้านนาฏศิลป์ไทย มาเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับเด็กๆ ที่จะมาร่วมแบ่งปันในมุมมองของเยาวชน โดยจัดทำเป็นคลิปวิดีโอตอนละ 5 นาที รวมทั้งสิ้น 10 ตอนนะคะ ที่ได้ร้อยเรียงเรื่องราวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งจะทำให้เราคนไทยทุกคนได้รู้จักโขนมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเรามีปฐมบทที่จะทำให้เรารู้จักโขน วิจิตรนาฏศิลป์ชั้นสูง ในแบบที่เข้าใจง่าย มาให้ชมกันค่ะ
พระนารายณ์ก็บอกอ่ะเจ้าตายไปแล้วเนี่ยก็ให้ไปเกิดเป็นอสูรที่มีฤทธิ์นนทุกข์ก็เลยไปเกิดเป็นทศกัณฐ์มี10หน้า20มือมีอาวุธครบหมดเลยมีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศดำดินอะไรได้หมดพระนารายณ์ก็เลยไปอวตารเป็นพระราม
เปิดหลังโรงเข้าใจโขนอย่างง่ายดาย น้องๆ Storyteller ทั้ง 3 คน อย่างน้องปุณ น้องของขวัญ และน้องน้ำต้น จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ เปิดหลังโรง เข้าใจโขนอย่างง่าย ซึ่งในตอนนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.สุภชัย จันทร์สุวรรณ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง พุทธศักราช 2548 มาบอกเล่าเรื่องราวของโขน สรุปให้เด็กๆเข้าใจง่ายๆ และก็ขยับเข้ามาใกล้ชิดกับโขน อัจฉริยะนาฏกรรมแห่งชนชาวสยาม ศิลปะของแผ่นดินไทย ล้ำคุณค่าจากหลังโรง สู่ความวิจิตรแห่งศาสตร์ ศิลป์ หน้าม่านโขนไทย ความภาคภูมิของพวกเราทุกคนครับ
สวัสดีครับ พวกเราเด็กไทยหัวใจโขน เราภาคภูมิใจในโขนซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงของไทย จึงอาสาเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆไปรู้จักโขนกันครับ
กว่าจะออกมาเป็นการแสดงโขนหลังโรงโขนยังมีเรื่องน่าติดตามอีกมากมายครับ
Not only we want our Thai friends to learn about Khon, we also want our foreign friends to learn about it too.
พวกผมอยากทราบว่าการแสดงโขนของไทยมีมาตั้งแต่โบราณแสดงเรื่องอะไรครับ
เขาแสดงเรื่องรามเกียรติ์
ครับ
ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้าหลายรัชกาลเลยนะลูกนะแล้วก็เป็น ต้นเขามาจากเรื่องรามายณะเหมือนกันของอินเดียแต่ว่าไทยเราเนี่ยมาทำเป็นเรื่องรามเกียรติ์เริ่มจากนนทุกข์เป็นยักษ์ที่ทำหน้าที่คอยล้างเท้าให้กับพวกเทวดา ที่จะขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรลาสแต่เทวดา ทั้งหลายเนี่ยนิสัยไม่ค่อยดีมาถึงก็กลั่นแกล้งลูบหัวบ้างตบหัวบ้างบางคนดึงผมก็เลยไปฟ้องไปทูลพระอิศวรบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยตั้งนานแล้วยังไม่เห็นได้อะไรเลยนะก็เลยบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมขอประทาน นิ้วเพชรสามารถที่จะชี้ใครก็ตายหมดเลยพระอิศวรก็อ่ะประทานให้แต่นี้นนทุกก็อิ่มเอมใจแล้วมีนิ้วเพชรเป็นอาวุธประจำกายแล้วนี่พอเทวดามาแกล้งอีกนนทุกสู้เลยครับใช้นิ้วเพชรเนี่ยชี้คนไหนเขกหัวคนไหนลูบหัวตบหัวลุกขึ้นชี้เทวดาตายเป็นอันมากเลย พระอิศวรก็ทรงกริ้ว ก็เลย ให้พระนารายณ์ไปปราบ พระนารายณ์ก็เลยออกอุบาย แปลงร่างเป็นหญิงสาวสวยเลยพระนนทุกเห็นก็เกิดรักก็เข้าไปเกี้ยวพาราสีทีนี้นางก็ออกพระนารายณ์แปลงที่เป็นนางเนี่ยก็ออกอุบายบอกว่าเอาอย่างนี้ นางน่ะไม่ชอบคนที่มีฤทธิ์มีอำนาจนะแต่ถ้าเผื่อจะให้นางรัก ต้องมารำท่านาฏศิลป์ให้สวยงามนนทุกด้วยความชอบนางก็เลย อ่ะได้เดี๋ยวจะรำตาม นางฟ้าที่เป็นพระนารายณ์แปลงก็รำนำแล้วก็ให้นนทุกเนี่ยรำตามจนกระทั่งมาถึงท่าสุดท้าย ในบทมันจะมีถึงท่านาคป่วนม้วนหางลง ก็ชี้ลงเผ่าพันธุ์ทันใดชี้ไปตรงที่ไหน ขาแล้วเป็นไงอ่ะนิ้วนี่นั่นใช่ไหมครับพอโดนที่ขาท่านนะล้มเลยแต่ก่อนที่นนทุกจะตายเนี่ยนนทุกก็เห็นพระนารายณ์เนี่ยแปลงกลับร่างก็เลยต่อว่าบอก พระองค์เนี่ยมีถึง4กรมีอาวุธจากสังฆทาหมดเลยมีฤทธิ์มีอำนาจแล้วทำไมอ่ะไม่มาสู้ต่อหน้าล่ะทำไมถึงใช้กลอุบายแบบนี้พระนารายณ์ก็บอกอ่ะเจ้าตายไปแล้วเนี่ยก็ให้ไปเกิดเป็นอสูรที่มีฤทธิ์นนทุกก็เลยไปเกิดเป็นทศกัณฐ์มี10หน้า20มือมีอาวุธครบหมดเลยมีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศดำดินอะไรได้หมดพระนารายณ์ก็เลยไปอวตารเป็นพระรามอันนี้ก็เลยเป็นต้นเรื่อง
แล้วตัวละครในโขนมีตัวอะไรบ้างครับ
ในการแสดงโขนเนี่ยเขาจะจัดจำแนกของตัวละครออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน มีตัวพระ ตัวนางตัวยักษ์และก็ตัวลิง4ประเภทใหญ่ๆอย่างตัวพระก็อย่างเช่นพระราม พระลักษณ์ พระนารายณ์พระอิศวรอะไรต่างๆพวกนี้ใส่เสื้อแขนยาวมีอินทนูนะนุ่งสนับเพลา แล้วก็นุ่งผ้ายกนุ่งผ้าจีบโจงไว้หางหงนะครับแล้วก็มีห้อยหน้าห้อยข้าง ที่เป็นชิ้นอยู่ข้างหน้าเห็นไหมลูกแล้วก็มี กรองคอ ต่างๆพวกนี้แล้วก็มีเครื่องประดับด้วยแล้วพระรามนี่สวมศิลาภรณ์ก็คือ ชฎา อันนี้เป็นของตัวพระนางก็อย่างเช่นพวกนางสีดา นะนางมณโฑนางเบญญากายต่างๆพวกนี้ก็จะใส่เครื่องแต่งกายเขาคือใส่เสื้อแขนสั้นไว้ข้างในแล้วก็มีผ้าห่มทับเสื้ออีกทีนึงปล่อยชายไปด้านหลังยาวเลยเห็นไหมลูกเครื่องประดับก็มีพวกจี้นางเข็มขัดข้อมือข้อเท้าอะไรเหมือนกันแล้วก็ศิลาภรณ์ก็ใส่มงกุฎ ใส่มงกุฎนางนะครับหรือรัดเกล้า บางทีก็ใส่กระบังหน้าแล้วแต่ฐานะของตัวละครสำหรับตัวยักษ์นะลูกตัวยักษ์ก็แต่งตัวคล้ายๆตัวพระเลยนะครับใส่เสื้อแขนยาวมีอินทนูเหมือนกันแต่ว่ายักษ์เขาจะไม่นุ่งหางหงเหมือนตัวพระ แล้วก็แต่ว่ามีชิ้นพิเศษอีกชิ้นหนึ่งก็คือผ้าปิดก้น สำหรับตัวยักษ์นะครับแล้วก็ ศีรษะยักษ์ต้องสวมศีรษะ แล้วแต่ว่าบุคลิกตามตัวละครทศกัณฐ์กุมภกันอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันอินทรชิตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับตัวสุดท้ายก็คือตัวลิง นะครับลิงนี่แต่งคล้ายๆยักษ์ แต่ว่าไม่มีอินทนู แล้วก็เพิ่มก็คือต้องมีลิงต้องมีอะไร ต้องมีหางด้วยนะครับอยู่หลังปิดก้นอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับจะมี4ประเภทใหญ่ๆลูก
And we also have to thank the teachers for making us understand Khon better, learning it better, and making it more fun. Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนใครที่คิดว่าเด็กๆที่เติบโตท่ามกลางสื่อใหม่ในยุคดิจิทัล 5G กลับหลงรักและชื่นชอบโขน ศิลปวัฒนธรรมมรดกไทย มรดกโลกได้อย่างไร วันนี้เราจะพาไปดูให้รู้กันค่ะ ในตอนโขนกับพลเมืองยุค 5G ค่ะ
ตอนผมอายุ4 ขวบครับผมไปที่วัดพระแก้วแล้วก็เห็นที่ฝาผนังครับเขาวาดรูปเรื่องรามเกียรติ์ผมก็เลยถามแม่ว่าเรื่องอะไรผมก็บอกแม่ว่าผมอยากเรียนเป็นโขนลิงอยากเป็นหนุมานประมาณ3 ปีที่แล้วแม่ก็เจอที่บ้านลำไทยครับแล้วก็ได้มาเรียนที่บ้านลำไทยครับผมคิดว่า มันช่วยได้อนุรักษ์ความเป็นไทยแล้วก็เป็นมรดกโลกของประเทศไทยด้วยครับ
จุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มสนใจเรียนโขนเกิดจาก ครอบครัวครับ ตั้งแต่อนุบาลก็ได้เห็นภาพจิตรกรรม ได้เห็นการแสดงโขนละครในละครนอก คือได้ซึมซับความงดงามของศิลปะไทย จนวันหนึ่งเราก็อยากขึ้นเวทีไปแสดงเหมือนครูบาอาจารย์บ้างครับ ก็ทำให้ เริ่มศึกษาตั้งแต่ยังเด็ก ๆ ตั้งแต่ศึกษาเองจนได้เข้าเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็ มีความรักความใฝ่ใจในด้านนี้มาตลอดครับ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับได้คอยติดตามข่าวเกี่ยวกับเด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับทำให้เราภูมิใจมากเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่กำลังสนใจศิลปะที่เป็นศิลปะประจำชาติเยอะมาก ก็รู้สึกดีใจมากครับ อยากให้เด็กรุ่นใหม่ที่กำลัง มีความสนใจในศิลปะประจำชาติทุก ๆ ด้าน ไม่ใช่แค่โขนหรือการแสดง อยากให้มีความตั้งใจจริง ๆ ครับ อยากให้ขยันหมั่นเพียรในการฝึกซ้อมในการทำงานต่างๆ ครับ เราจะได้เป็นกำลังสำคัญในการ รักษาอนุรักษ์ แล้วก็ทำให้ศิลปะวัฒนธรรมของเรายังมีลมหายใจต่อไปครับ
สำหรับโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายประถมนะครับ การสอนโขนจะเริ่มจากการสอนทักษะจะแตกต่างกันคือ ลักษณะของเด็ก เล็ก เด็กโตแล้วก็เด็กช่วงชั้นกลาง คือถ้าป.4 เนี่ยกำลังขากำลังแขนหรือกล้ามเนื้อของเด็กป.4 จะยังออกไม่ชัดเจน ส่วนป.6 แยกฝึกซ้อมเป็นตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิง
ตัวผมเองเล่นเป็นพระรามครับ ตอนแรกเหรอครับ รู้สึก เฮ้ยมันแบบท้าทายอะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกแบบสนุกมากเลยครับกับการเรียนโขน
ก็เรียนมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ คือตอนแรกๆคือเห็นคนทำแบบรำท่านู้นท่านี้ตอนแรกๆหนูก็แบบทำไม่ได้ แล้วก็ไปไปมาๆก็ทำได้ ได้เรียนเรื่อง ความกล้าแสดงออกแล้วก็บุคลิกแล้วก็ความอดทนค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีใครเรียนโขน ก็จะไม่มีใครได้เรียนโขน ไม่มีใครได้รู้เรื่องโขนต่อไปครับ
อยากให้เด็กเนี่ยได้ดำรงไว้ ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ไปต่อยอดเราก็เพียงหวังว่าคาดว่านักเรียนของเราเนี่ยจะสามารถที่จะไม่ลืมโขนไม่ลืมศิลปะวัฒนธรรมที่มีเก่าแก่ยาวนานมาครับ
ผมรู้สึกชอบครับ ผมดูรามเกียรติ์และผมรู้สึกชอบจึงขอแม่ไปเรียนโขนครับ
ผมอยากมาเรียนโขนเพราะว่าผมอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ดูสวยงาม มาเรียนด้วยกันจะได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ
แล้วกว่าที่จะมาเป็นนักแสดงโขนได้นั้น ยากแค่ไหน หลังโรงโขนไทย พาไปดูให้รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ
ถ้าจะเป็นนักแสดงโขนต้องใจรักและพลังศรัทธาใช่หรือไม่ครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าการแสดงโขนเนี่ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างยาก แล้วก็ต้องใช้ความอดทนเนี่ยสูงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยอาจจะต้อง มีแรงจูงใจ มีพลังศรัทธาอย่างที่หนูว่าเนี่ย สูงค่อนข้างสูงหน่อยหนึ่งนะครับ ถึงจะร่ำเรียนได้อย่างมีความมั่นใจหนึ่งก็จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เราต้องมีบุคลิกที่เหมาะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้อง มีความตั้งใจสูง แล้วก็มีความ มุ่งมั่น มีพลังที่จะฝ่าฟันกับสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ
การเรียนโขนสามารถต่อยอดไปสู่งานอะไรได้บ้างเหรอครับ
เขาก็สามารถจะไปทำงานอะไรได้หลากหลายนะครับ ที่เราเห็นอยู่ก็อาจจะเป็นนักแสดงรวมทั้งเป็นพิธีกรต่างๆ ก็จะมีหลายท่านนะครับ
การแสดงโขนเป็นรูปแบบการแสดงที่มีทั้งความสง่างามและความอ่อนช้อย ที่สำคัญการแสดงโขนที่สมบูรณ์นั้นต้องประกอบไปด้วยผู้พากย์หรือคำเจรจา และการร้องเพลงควบคู่ไปกับวงดนตรีไทยปี่พาทย์ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การแสดงโขนนั้นสมบูรณ์และสร้างอรรถรสความประทับใจให้กับท่านผู้ชม
บ้านผมเนี่ย พ่อแม่ซึมซับในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม ก็คือได้เรียนได้เห็นตั้งแต่เด็กผมทิ้งในเรื่องของโขนไปเนี่ยหลายปีครับ แล้วก็พอได้กลับมาตรงเนี้ยก็ได้มาฝึก ผมแสดงโขนเนี่ยมีรายได้เนี่ยตั้งแต่ตอนม.3 ครับรำตั้งแต่เด็กครับ เริ่มจากปี่พาทย์มอญไปรำหนุมานจับนางนะครับ ฝากในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนทางด้านนาฏศิลป์โดยมาเรียนที่สถาบันก็ได้ครับ ในโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะครับ มันจะมีโครงการทางด้านศิลปวัฒนธรรมทางด้านโขนก็ดีอะไรก็ดีนะเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ตรงนั้น ถ้ามันชอบจริง ๆ ก็แค่เปิดใจแล้วเข้ามาศึกษาในวิทยาลัยนาฏศิลป์คุณไม่จำเป็นต้องจบนาฏศิลป์ตั้งแต่ม.1 คุณสามารถเข้าได้ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีแต่พื้นฐานคุณต้องแน่น
ชอบการร่ายรำค่ะ แล้วก็หนูชอบดูโขนตั้งแต่เด็กๆค่ะ แล้วก็มีความฝันที่ว่า หนูจะต้องมายืนจุดนี้ให้ได้ค่ะ แล้วหนูก็เลยลองมาออดิชั่น
เราเรียนนาฏศิลป์อยู่แล้ว แล้วพอเราได้มาเนี่ยเราก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมจากท่านผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ครูได้ฝึกตั้งแต่บุคลิกภาพด้วยค่ะ เราก็ได้เข้าใจวัฒนธรรมไทยมากขึ้น เรียนยากไหมถ้าหากว่าใจรักอะค่ะ มันก็สามารถทำให้เรามีแรงที่จะทำที่เราให้เรียนได้อะค่ะ มันต้องใช้ความอดทนค่ะ ถ้าอยากจะเรียนจริง ๆนะคะ ก็มีวิทยาลัยหลายที่ค่ะ มีทั้งวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั้ง 12 แห่ง แล้วก็ตามมหาลัยค่ะ มหาลัยต่างๆ ก็จะมีคณะที่เรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยด้วยค่ะ เป็นวัฒนธรรมของเรา และมันอยู่ที่การว่าคนข้างนอกเนี่ยจะมองเข้ามายังไงมากกว่า ถึงโลกมันจะเปลี่ยนไปทันสมัยยังไง แต่ว่าโขนเนี่ยมันก็ยังเป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับประเทศไทยเรามาตั้งนานแล้วอะค่ะ ควรที่จะรักษาไว้ค่ะ
คุณครูครับ เรามีวิธีเลือกนักแสดงโขนยังไงเหรอครับ
อ๋อการเลือกมีพระนางยักษ์และก็ลิงนะครับ ถ้าเผื่อว่าจะเลือกเด็กที่มาฝึกเป็นตัวยักษ์เนี่ยก็ต้องดูรูปร่างสูง สูงโปร่งแล้วถ้าสมมุติว่าจะเป็นตัวพระก็ต้องรูปร่างสันทัดลงมาส่วนลิงคือต้องดูรูปร่างที่ป้อมๆเตี้ยๆมีความคล่องแคล่วสำหรับผู้ชายนี่ก็จะฝึก เลือกฝึกแค่เฉพาะตัวยักษ์ตัวพระและก็ตัวลิงเท่านั้นครับ
การจะเรียนโขนต้องเจอกับความยากลำบากยังไงครับ
สิ่งแรกเลยก็คือต้องมีใจรักด้วยก่อนนะครับมีใจรักสองต้องมีความอดทนโดยเฉพาะตัวยักษ์ตัวลิงนี่ต้องใช้พละกำลังมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีใจรักแล้วก็ต้องมีความอดทนอย่างมากๆแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยในเรื่องของการฝึก ของเซเอลเขาก็จะทำกำมืออย่างเงี้ยลูกกำมือเนี่ยลองทำดิใช้ข้างขวากระทุ้งมา นะครับศีรษะ มือซ้ายก็จะยืดออกไปแล้วก็เอียงศีรษะไปตามมือแขนที่สมมุติว่า อย่างนี้ใช่ไหมครับพอเรากระทุ้งข้างขวาปุ๊บเราต้องไปทางซ้าย พอกระทุ้งข้างซ้ายไปข้างขวาเห็นไหมครับอันนี้ก็สลับกัน1 2 3 1 2 3อันนี้ให้รู้จัก นอกจากจังหวะแล้วเนี่ยยังมีการเคลื่อนไหวศีรษะเคลื่อนไหวคอเคลื่อนไหวลำตัวอะไรอย่างนี้
นอกจากเรียนเรื่องท่าแล้วเราต้องเรียนเรื่องอะไรอีกคะ
สำหรับผู้ที่จะฝึกหัดโขนเนี่ยอย่างน้อยๆเลยเนี่ยก็จะต้องรู้ในเรื่องของ ทำนองเพลงเรื่องของจังหวะเพลงเพราะว่ามีเพลงหน้าพาทย์ใช่ไหมครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย โขนเนี่ยตัวแสดงเนี่ยสวมศีรษะแม้กระทั่งตัวพระตัวนางถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะไม่ได้สวมศีรษะแล้วแต่ว่าตัวละครจะไม่พูด จะไม่เจรจาเองนั้นจะต้องมีคนที่ทำหน้าที่ ภาคเจรจาให้คอยบอกว่าเรากำลังพูดอะไรกับฝ่ายตรงข้ามอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องรู้ก็คือในเรื่องของทำนองเพลงดนตรีนะครับหรือว่าการพากย์เจรจาหรือว่าการร้องเพราะว่าปัจจุบันนี้การแสดงโขนเนี่ยนำเอา จารีตของละครในคือมีเพลงร้องเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเพลงร้องทำนองเพลงต่างๆอะไรเนี่ยก็ต้องทราบด้วย
นอกจากคลิปวิดีโอ 10 เรื่อง 10 ตอนที่น่าสนใจ ซึ่งจะทำให้คนรุ่นใหม่ ทั้ง Gen Z และ Gen Y ได้เรียนรู้และเข้าใจโขนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ โครงการหลังโรงโขนไทยพาไปดูให้รู้ ยังได้จัดงาน สืบสานมรดกโขนไทย ส่งต่อเด็กรุ่นใหม่ยุค 5G และจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเรียนรู้หลังโรง เข้าใจโขนไทย ณ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์วังหน้า และต่อยอดเป็น online activity ในสื่อสังคมออนไลน์ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทย ได้ที่ Facebook และ YouTube หลังโรงโขนไทย พาไปดูให้รู้ค่ะ วัยเริ่มต้นของชีวิตก็คือวัยเด็กค่ะ เป็นวัยที่เริ่มต้นแห่งการพัฒนาการด้านต่างๆ ถ้าเด็กได้รับการเตรียมตัว หรือวางพื้นฐานด้านการพัฒนาไว้ดีและเหมาะสมแล้ว เท่ากับว่าเด็กก็จะได้รับการวางรากฐานชีวิตที่มั่นคงสืบต่อไปค่ะ
เด็กและเยาวชนนับว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่ายิ่ง เป็นความหวังของครอบครัว เป็นผู้สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม และเป็นมนุษยชาติ เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ อนาคตของประเทศชาติจึงขึ้นอยู่กับคุณภาพของเด็กๆ เด็กที่มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ มีพัฒนาการในทุกๆด้านที่เหมาะสมกับวัย ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และจริยธรรม จะเป็นผู้ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็ก และตระหนักดีว่าสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ คือวัคซีนทางปัญญา จึงได้ให้การสนับสนุนในการสร้างแอนิเมชันอัศวิน 4.0 ที่ดำเนินการโดยมูลนิธิเสถียรธรรมสถานครับ แอนิเมชันอัศวิน 4.0 นวัตกรรมการสื่อสารเพื่อสร้างเด็ก ถ่ายทอดเนื้อหาที่เป็นการเรียนรู้แบบ Community Learning เพื่อสร้างการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ ในการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเด็ก ให้มีคุณสมบัติในการเป็นมนุษย์ที่มีความสงบเย็น มีทักษะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีทัศนคติที่ดี รู้จักผิดชอบชั่วดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความพอเพียง สุขง่าย ใช้น้อย สุขเมื่อสร้าง และสุขเมื่อให้ และที่สำคัญมีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อครับ แอนิเมชันชุดนี้นอกจากจะสร้างความเพลิดเพลินแล้ว ก็ยังแฝงไปด้วยเกร็ดความรู้ และธรรมะที่สามารถเข้าถึงและเข้าใจได้โดยง่าย ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวการ์ตูนสุดน่ารัก รับชมได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ชีวิต ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และรับชมแอนิเมชันอัศวิน 4.0 ได้ที่ Facebook อัศวิน 4.0 และ YouTube SDS Kids การพัฒนามากกว่าร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา นั่นก็คือการพัฒนาจิต ซึ่งการพัฒนาจิตจะเป็นนกลไกสำคัญที่จะทำให้เด็กนั้นเติบโตได้อย่างสมดุลและมีคุณภาพครับ
ไม่ว่าโลกยุคดิจิทัลจะก้าวไปเร็วแค่ไหนนะคะ แต่ความงดงามของศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งเป็นรากเหง้าของคนไทยในทุกๆด้าน สามารถที่จะก้าวไปได้พร้อมๆกันอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ด้วยการผสมผสานสื่อยุคใหม่ กับสื่อในรูปแบบเดิมที่ลงตัว ร่วมสมัย ซึ่งจะช่วยทำให้เด็กๆรุ่นใหม่เข้าถึง และมีโอกาสเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม อันทรงคุณค่าของไทย ซึ่งจะนำไปสู่การอนุรักษ์สมบัติอันล้ำค่าของชาติไทย ในทุกๆแขนงเอาไว้ได้อย่างแน่นอนค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามโครงการดีๆที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้การสนับสนุนแบบนี้ได้อีกนะคะในรายการเล่าสื่อกันฟังค่ะทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางช่อง PSI สาระดีช่อง 99 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ